สวัสดีจ้า สวัสดีทักทายพี่น้องทุกคนนะจ้า มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนพ่อใหญ่อีทให้เบิ่งเนาะจ้า นี่จ้า บักพริกสวนเล็กๆ หน้าบ้านนะคะ สวนผักน้อยๆ ปลูกตอนเลิกงานเนาะจ้า ของพ่อใหญ่อีทเด้อทุกคน มาเบิ่งเด้อค่ะ บักถั่วเพิ่นเป็นหมากแล้วเด้อจ้า ที่ปลูกไปรอบแรกที่นี่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้า บักถั่วที่เฮาถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นนะคะ เป็นหมากแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บักถั่วแล้วเป็นหมากแล้วเด้อค่ะ เห็นบ่จ้า บักถั่วเป็นหมากแล้วเด้อจ้า ถั่วเริ่มเป็นหมากแล้วนะคะ อันนี้บักบวบเด้อจ้าเด้อ บักบวบ เฮ็ดค้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งต่อไปเนาะจ้าเนาะ บักบวบค่ะ กำลังงาม มึงดูจ้า บวบกำลังงามแล้ว โอเคจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย